เขาทำเพื่อนักแสดงคนใบ้
ค่ะ ในแผนที่สองนะคะ แบบฝึกหัดที่ สี่จุดสองนี้ก็ยังเป็นเรื่องเดิมอยู่นะคะ
เฮ้ยเขาตายแล้วยังไม่ตายเลย
เป็นการทบทวนความหมายของร้อยละนะคะ ว่าเราเอาร้อยละเนี่ยไปแก้
ดูดูเขาตายแล้ว
ปัญหาโจทย์ปัญหาของจำนวนนับปกติเนี่ยได้ยังไงนะคะ อ่า มาทบทวนความหมายของร้อยละกันต่อนะคะ
ยังไม่ตายปะ หกสิบกว่านี่แหละ
อ่า ข้อหนึ่งโจทย์บอกว่า น้ำหอมมีส้มโอสองร้อยผลขายไปแล้วสามสิบ ถามว่าขายส้มโอไปกี่เปอร์เซ็นต์ อ่า คำว่าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ใช้สัญลักษณ์แบบนี้ใช่ไหมคะ กับร้อยละ มันก็คือตัวเดียวกันนะคะ เหมือนกัน อ่า ถามว่าขายไปกี่เปอร์เซ็นต์ และ ที่ยังไม่ได้ขายอีกร้อยละเท่าไหร่ อ้าว อย่างงงกับโจทย์นะคะ เปอร์เซ็นต์กับร้อยละก็คือเหมือนกัน ขาย อ่า ข้อหนึ่งขายส้มโอไปกี่ผลจากทั้งหมดสองร้อยผล อ่ะ ตอบได้ไหม ตอบว่าอะไรคะ สามสิบผล อ่า ขายส้มโอไปคิดเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ อ่ะ ส่วนที่ขายไปคือสามสิบ
เห็นปะ
จากทั้งหมดจากทั้งหมดเท่าไหร่
มั่ว ไอเบลมั่ว
สองร้อย อ่ะ ถ้ามีส้มโอหนึ่งร้อยจะขายไปกี่ผล
เขานอนแล้วครับ
อ่ะ สามสิบจากสองร้อย ถ้ามีแค่ร้อยเดียวก็เอาร้อยไปคูณ อ่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ บอกแล้วว่าเราสามารถที่จะ ตัดทอนได้นะคะ ตัดทอนได้ เนี่ย ได้สองตัว เพราะฉะนั้น เหลือสามสิบหารด้วยสอง สามสิบหารสองได้เท่าไหร่คะ สิบห้า
สนุก
ทีนี้ถามว่าขายไปกี่เปอร์เซ็นต์
สนุก
อันนี้เราเทียบจากร้อยใช่ไหม อันนี้เราเทียบจากร้อย เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้นำมาตอบได้เลยมันก็คือ
นี่นี่นี่เขาเปิดให้ดู
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า โจทย์ถามเปอร์เซ็นต์ตอบเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่ะ พอมาข้อห้า โจทย์ถามว่าจำนวนส้มโอที่ยังไม่ได้ขายเนี่ยคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ อ่ะ จำนวน ส้มโอ ที่ ยัง ไม่ได้ขาย อ่ะ ทั้งหมดเนี่ยคือเราเทียบจากหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ
บอกเขา ก็
แล้วเราขายไปแล้วเท่าไหร่ เราขายไปแล้วสิบห้า ขายไปแล้วสิบห้า เพราะฉะนั้นก็เหลือ
แล้วว่าคนทำคงจะทำยากแล้วล่ะ
อุ้ย ผิด
เออแต่คนทำยาก
เหลือเท่าไหร่คะ แปดสิบห้า อ่ะ เพราะฉะนั้นตอบได้เลย น่ะ ส้มโอ ที่ยัง ไม่ได้ขาย คิดเป็นร้อยละ
อะไรเว้าไว้สนุก
แปดสิบห้า อ่ะ ต่างกันยังไง ข้อนี้ถามเปอร์เซ็นต์ เราก็ตอบเปอร์เซ็นต์ ข้อนี้ถามร้อยละ เราก็ตอบ ร้อยละนะคะ แต่จริงๆความหมายมันก็เหมือนกันนั่นแหละใช่ไหมคะ อ่า ข้อสอง สาม สี่ คิดคล้ายๆกันเลยนะคะ อ่า ลองทำดู